วันที่ใจข้าบอบช้ำ ขอมอบทุกถ้อยคำเพื่อร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะความรักที่มั่นคง และฤทธิ์อำนาจพระองค์ดำรงครอบครองไม่เปลี่ยนแปลงไป ดูยากเย็นสักแค่ไหน ข้าวางใจในพระสัญญาที่เป็นนิรันดร์ ข้ายังหายใจทุกวัน ได้เห็นพระพรนับพันพระองค์เที่ยงตรงไม่แปรผันไป ข้าเป็นมนุษย์ที่แสนอ่อนแอแต่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ด้วยรักพระองค์ทรงฉุดข้าไว้ พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจข้ามั่นคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ได้พระองค์เป็นความหวัง เป็นชัยชนะครอบครองอยู่เป็นนิจ ตลอดไป ดูยากเย็นสักแค่ไหน ข้าวางใจในพระสัญญาที่เป็นนิรันดร์ ข้ายังหายใจทุกวัน ได้เห็นพระพรนับพันพระองค์เที่ยงตรงไม่แปรผันไป ข้าเป็นมนุษย์ที่แสนอ่อนแอแต่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ด้วยรักพระองค์ทรงฉุดข้าไว้ พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจข้ามั่นคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ได้
ขอบคุณการ
ได้ ทีมพยายามพาผู้รับใช้ของพระองค์มาเยี่ยมเยียนคริสตจักรราศีสไลด์แห่งนี้ขอพระเจ้าพระ
ของพี่น้องที่ พระเจ้า อยู่พระเจ้าเสมอ อยู่ท่ามกลางพื้นที่ของพระองค์ในพื้นที่คริสตจักร
ผู้นำ ผู้ที่ รับการดูแล
แห่งนี้ที่
ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรให้ภารกิจทุกอย่างที่ท่านทำ
พระเจ้าได้ทรงยกขึ้นทำให้คนได้เห็นถึง
ให้เกิดผลและเป็นพรและก็ครอบครัว
พระสิริและก็พระนามของพระเจ้าจะเกิดขึ้น
พระเจ้าของพระเจ้า และถวายเกียรติแด่พระองค์ในทุกสิ่งขอพระเจ้าของพระองค์
ทางภารกิจ คริสตจักรของพระองค์ผู้รับใช้ขอพระเจ้าอวยพร
ทรงอวยพร ผู้รับใช้ของพระองค์ให้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างเพียงพอ
พี่น้องทุกคนที่มีส่วนในการ
สิ่งที่ขาดอยู่พระเจ้าจะเติมเต็มให้แก่ท่านพระ
ถ้าเพียงกว่านั้นขอพระเจ้าอวยพร
เจ้าค่ะขอการความเมตตาพระเจ้าด้วยทุกสิ่งที่ท่าน
ทีมผู้รับใช้คริสตจักรของพระองค์ นำคนในอำเภอนี้
จะเตรียม และครอบคลุมเดินทางชีวิตของท่านเองที่มีโอกาสได้มารับใช้พระองค์ในตามที่ไปและทุก
ตำบลนี้และหมู่บ้านที่อยู่ในละแวกนี้ได้เข้ามาหาพระเจ้า ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาและอวัยวะร่างกาย
ที่ที่ท่านไปขอพระพรเช่นเดียวกัน
ให้เต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชพระนามของพระเจ้า
หรือแม้แต่การเดินทางพระเจ้าจะอวยพรให้ได้รับความปลอดภัยในการเยี่ยมเยียนคริสตจักรต่างๆ
ทุกพระวจนะของพระเจ้าถูกต้องตามถ้อยคำของพระเจ้า
พระองค์จะเป็นผู้นำพาพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้า
ขอบคุณพระองค์ขอการอวยพร
ขอพระเมตตาของพระองค์ประทานพร
ขอการสถิตของพระเจ้าอยู่เหนือ
การจากพระเจ้า
ผู้รับใช้ของพระองค์การทำงานของพระเจ้าที่นี่ตลอดกาล
เชิญรับการในความพรครับ การ การ
ขอบคุณพระเจ้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับคริสตจักรพระกิตติคุณราษีไศลนะครับแล้วก็ในการที่จะทำภารกิจของพระเจ้าในอำเภอนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่ง อยากเชิญชวนพี่น้องที่ได้ฟังและก็ได้ยินเนี่ยได้เข้ามาพบกับความรักของพระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้นะครับและท่านจะมีชีวิตที่มีความสุขมากและขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องทุกคนเลยนะครับที่ เข้ามาในอำเภอนี้แล้วก็เชิญแวะเยี่ยมคริสตจักรของพระเจ้าที่นี่นะครับเพื่อที่จะได้รับการดูแลของการ
สวัสดีครับคริสตจักรกิตติคุณราศีสไลครับขอพระเจ้าอวยพร ให้มี สมาชิกเพิ่มขึ้น และก็ขออวยพรศิษยาภิบาลผู้รับใช้ที่นี่ให้ เต็มล้นด้วยพระคุณความรักของพระเจ้าที่จะแผ่ออกไปชุมชนในชุมชนอำเภอราศีสไลและรอบนอกทุกหมู่บ้านขอพระเจ้าเสริมกำลัง
ครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมคริสตจักรพระกิตติคุณราศีสไล เราก็ได้มาเยี่ยมผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็พี่น้องที่นี่ ในการที่ที่นี่ก็ได้เปิดสถานนมัสการใหม่และเราขอบคุณพระเจ้าที่ผู้รับใช้พระเจ้าเราก็รู้จักและก็คุ้นเคยกันมาตั้งแต่อยู่ นครราชสีมาเราขอบคุณพระเจ้าและขอพระเจ้าที่ช่วยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้รับใช้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่จะ ได้รับพระคุณรับพระพรจากพระเจ้า